มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดื้อพาเดินเล่นอีกแล้ว ที่เดิมตามเคย ไปไหน แดดมาแล้วเนี่ย แดดมาแล้วครับ อยู่ร่มนะ <laughs> แดดร้อน นี่ก็ทุ่งถั่วของคุณยายนะคะ มีผักหลายชนิดมากเลย ไม่ต้องไปซื้อนะคะกะเพรา กะเพราสวยมากๆเลยเนี่ย มีดอกดาวเรืองอีก มีพริกก็มี มีมะเขือ ไม่ต้องไปตลาดเลยผัก ถั่วฝักยาวกำลังออกนะคะ สวยมากๆ ดื้อบอกว่าดื้อชอบมากๆเลย ไม่อยู่นิ่งเลยครับ <laughs> ดื้อไม่อยู่นิ่งเลยครับ ดื้อชอบเข้าป่า อะไร เห็นอะไร ส่วนอั่งเปาไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่ากลัว แต่ดื้อชอบมากเลย อั่งเปาจะชอบอยู่ในกรงมากกว่า ชอบนอนเล่นในกรง หมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ความน่ารักของดื้อนะคะ ไหน ขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับ โอ้ ไม่ครับเลย ไปแล้ว